เป็นยังไงบ้าง
โดนแดกทุกวันครับ แดกได้ก็รอกเรียกแดกบ่อิ่ม แดกเสมอเสเว้น นั่นไปแดกคนในฝัน ไอ้หลีเสมอเลย ลูกหมอบอยู่ในฝันหมด เองไดสัตว์ ไปนะครับล่าสุดล่าสุดนี่ฝึกแถวชิดครับเมื่อคืนนี่ แถวชิดอยู่เบิดคืน ฝึกจบนี้ต้องกลับไปเช็คประสาทแล้วครับ บอกบ่ขาดกระเกิน
อ่ายังไงต่อยังไงต่อ เป็นยังไงบ้าง การเป็นอยู่
ดีครับ
หลังจากออกคลิปที่แล้วแล้วเป็นยังไงบ้าง
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมคือ
เหนื่อยเหมือนเดิมครับ